เบียร์
ไปว่าสัน
เนี่ยมันจะเข้าเหือเนี่ย
โอ้แห้งไหวดอกสัน หายลงไปเลย
ไป
โป้งโป้งเลย
ยาว ไปกันกันกัน
ขายขายเบียร์เอาผู้ละป้อง เอามาให้กูเนี่ย
โอ้พอดีเลยเว้ย
เออ
เอ้า
ไปกินแล้วนะ
ฮะ หายไปไหมโอ้ย ไปไปก่อนเลย
ขึ้นทางไหนแล้วบ่นี่เหยียบบ่เหยียบได้บ่นี่
เฮ้ยมีแล้ว
เอาพ่อพ่อกูน่ะไม่นะ
นี่นะมาเสือตัวนี้นี่นะ เสือตัวนี้นี่จะถามไปถาม
ยัดยัดมันเอาขึ้นเอานี่เอาอย่าแก้มาเออ
ไม่ใช่ไปหม้อ
อ้อยบาทนี่
จบมานี่ได้เนาะ
จะคล้องเหืออยู่ทะลุมาอยู่
เหมาะก็ดีได้บัด
ครับครับครับ
เอออย่างนี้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  เออ
ตอนนี้เครื่องกำลังสิออกยกมือใส่สั้น ยกมือใส่กล้อง
มาเอาแล้วไหนไหน สิว่าขาดก็กินเดียว ทำเลย เราใส่มาเหรอ
นี่ค่ะ
ปีเต็งอยู่
ไหวเหืออยู่ก็มองยุง
พัดหายไปแล้ว
ยังว่าขาขาอยู่
ไปไปแล้ว
ยัดไปแล้ว
วันนี้เบิ่งน้ำมัน
ไหวไหวค่ะแม่ นั่งดีได้สั่นละ มาแล้ว
อ้าวมาแล้ว
เอากล้ามเลย
ไปมาจะบอกเลย ซาลา
แล้วแล้ว
ตายสั้นแล้วนี่โอ้ยน้ำเฉย
เลิกบอก
หมด เจ้าหอยบ่ ใช่ ใส่หน้ากล้องเบิ้งโอเค
เย็นเว้ย
ใช้หอยน่ะ
ไม่ละ
โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่ คักคัก เออมันได้เข่ากล้องแบบว่าจะลงติ๊กต็อก
น้องแข็งหน่อย
เอาเหอะ
โมดับดิ โมดับโมดับ โมดับโมดับ โอ้คักเลย
หมดบ่ได้แล้ว ขึ้นหน่วยเนาะ ไปเร็ว มุดน้ำเพี้ยของ
อ่า
ใจขาด
หลบลง โอ้ย โดดมาไทยโดดมา โดดไทย เฮ้ยโอ้ ตายหายโตเลยบาดนี้ มาสิโดดน้ำ เอา โอ้ยใกล้เองว่ะ ไป นี่บ่ซื้อมาได้น้อยแท้โอ้ยเห็นแต่ตาบาดนี่ อ๋อนี่ได้โซ่หอยนะตีใส่หอย อ้าวตายอ้ายบาดนี่เด็กๆ
เออหยิบแม่ที่ละ
เหยียบได้เตี้ย
อ้า โอ้คักเว้ย มา นี่ฟ้องมาเลย
ไปได้ลูกจะตกผมตาย โอ้ยจะจะเก่งก็แม่จะจะเก่ง
อ่า เฮ้ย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  อ้าวลบแล้วมั้งนี่ อ้ายบาทนี่
เอาตั้งตั้งซื่อๆที่ดุ
จะหน่อยเครื่องบ่ฟัง
เออตั้งลงตั้งเอาตั้งคือตั้งซื่อๆเออตั้งเออท่านท่านเออท่านท่าน
เห็นไว้หนอ
เอ๊ะเดี๋ยวครบแล้วติเดี๋ยวปักขาอยู่ข้างหลังสลายอยู่ข้างหลังลูก หลังอยู่ข้างหลังเออ เออเฮ็ดเฮ็ดขึ้นขึ้นเออ เออทางจะได้ลูกเออขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา เออ
นี่เฮ้ยมาที่เลือกพี่นะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ยุบกองมาพอหรอก
ขึ้นไปตั้งตั้งขึ้นตั้ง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 
ได้
โอ้
โว้ยเต็มเลยหอย หอยลาย
โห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 โอ้
ผักผักผัก
พอเอาผู้ดีเบอร์
<laughs> โอ้เต็มคุ ไป โอ้หน่วยใหญ่เลยมะ ไปมือ
เอาแล้ว
โอ้ได้เลย
ลองมา
มีในหลายมุด
บ่ต้องต้มเฮิงเนาะ
เออทำมันห่อนลวกเอาหน่ะ
ไว้แค่
มันขายเครื่องเอาบ่ล่ะใส่ข้าวเดียว
มื้ออื่นผู้ใดจังกินกินมื้อนี้บ่ได้มื้อ
เออตั้งซื่อๆตั้งซื่อๆตั้งขึ้นตั้งขึ้น เออ
น้อยๆก็มี
เต็ม
มาดีแล้วได้
เอ็ดเต็มกระคักบานนี่
มันบ่ฮ้อนค่ะ
โอ้ อ่า
หัวเรือนหัวกูสิหนึ่งเขาเจ้านี่
กูออกจนเบิด
มา หูออกเบิดอ่ะ เป็นตัวร้ายบาทกูบ่เห็นมาใส่
อ๋อน้ำมา
หน่อยพอก็เอาเด้อ แม่เอ้ย สิได้เด้เนาะ
ได้ โอ้เดี๋ยวเต็มหกเสือเอาใส่กระซ้ำมาใส่กระซ้ำ พี่พี่มาใส่พี่ เออ
ขึ้นเอาเด้อได้นะ
เอาเลยหน่อยใหญ่บ่เกี่ยวเพิ่นว่า
ไงบ่เกี่ยวสั่นๆ
ทั้งนี้ได้บ่ทั้งนี้
ไปกวนใหม่มันหน่อยหน่อยได้มันหนอก
อ๋อจี แบตจนเบิด มาอีก จากนี้ได้ อีกวันหนึง อ๋อ
ใส่เครื่องเลยบ่
โอ้ยเจียมฮอนดอกนี้
เออเอาใส่ให้อีกเจ้าสองสามบาทก็เต็ม
เออแอลดันปัดดันปัดบ่คือหนาว ลูกก็มองก็ได้นะ สิได้
เอาเอา
เออจำมาหัวจนเบิด
เฮียจนเบิดเนาะ
สิได้เด้เนาะ
โอ้หลายเลยดิ
พญาเงินพญาคำเอ้ยปานใดเจ๊จะสิใหญ่เด้
เอ้อ อ๋อนี่ก็ยากนี่ล่ะเบิ่ง บ่ โอ้คักเลยอยู่ทะเลบางแสนมื้อนี้ ยกยก ไปเบิ่งอยู่ TikTok เลยมื้อแลง
โอ้ ต่างเลย สะอะไร
ถ่ายบ่หูถ่าย
อืมขายเลย
แฮมจะติ้งที่เบิ่ง อ้าว เลือดจะติ้งแฮมที่หน้าเลย ยิ้มที่หนึ่งสอง มาด้วย แฮมเออหนึ่งสอง โอ้โหอีกเกาะ
พ่อเด็ดดี โอ้
แฮม หนึ่งสองสาม เฮ้ยเขาลง
เสียบมึงค่ะ
ไปแล้ว
โอ้
โอ้คุณมาตัดก็บ่เป็นตะกินเลย
ยุบอ่ะแสบ เป็นจะไง
อืม
พอแล้ว
อืม
นัวๆเนาะ
อืม
ใส่ปลาร้าอีก
พอพอ
ใส่ปลาร้าอีก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินตำสมน้ำกันมานี่แซ่บๆตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น เอามา โอ้ หาดทะเลบางแสนมานี่ ไปเลยไปเลย แซ่บแซ่บ ตำข้าวปุ้น <laughs> มาเด้อมาเด้อ แซ่บรอดบ่นี่ ถึงอยู่บ่อยู่นี่เฮ้ย ถึงอยู่บ่ มาเลยมาเลยกินตำข้าวปุ้นเสิร์ฟฮอตบอล เอ๊ะพี่ โอ้ กินได้อยู่บ่อยู่นี่ ตั้งจิตใจไปมามักน้อยมาถือสองคนนี่
เฮ้ยไปบังเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์
ไปเงียบไปเงียบ
ไปซื้อให้นะบ้านเลยลูก ไปซื้อของบ้าง
ท่านตอบของบ้านยี่เลยนะ ที่บ่ได้ยอดวิวเลยตาย
มาเด้อว่าสิกินตามขับปุ่น อ้าวเจอรุดมือพ่อแล้ว
มันยากเลย
จ้าใส่ท้อง
อ๋อ
เอาเมเตี้ยให้เตี้ยเนี่ย
เวลาไปแม่เวลากินมึงก็ยังเงยหน้าขึ้นใส่ตา
เออเอาบ่เอาอีกเอาถือฮะ
เฮ็ดงามลง
ยิบก่อนบาทบ่หานเอา
อันนี้มันสีเฮาก็งามหน้าลงเขาก็บ่จักว่ามันไปเป็นคนเดียว
อ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิบแต่ก็มาเดียจัน
ดีเซต้าเออ
ตายเอามืออีนะ
มาเดี๋ยวมากินตามกับปูนเด้อ
ท้ายเอานายจัน
แต่ฉันมาเสียนยาวฉันบ่ต้อง
หัน
พวกกบตีน้ำแกง
เนี่ยได้มันก็ได้ง่ายหนาขึ้นอยู่แล้วเห็นมันยาว มาเร็วมาเร็วบุญเสีย มาเอาหยอดบิ้วหยอดเบ้าน้ำเพื่อนเนี่ย
ตายทัน เต็มกล่องเลย
ตะกี้
นี่นี่นี่
ตะกี้บอกหูเรื่องได้มึงนะ
เราเกลียวผมบ่ตรงร่องแล้วข่อยอ่ะ เออได้ได้ไหม
เมื่อกี้มาบ่อยเอาออก
แม่ก็ทายก็ เขาจะเอาร่องทายจังซี่
ไหนน้ำหนัก จ้ะเดี๋ยวจะได้กิน
พี่พี่
มาเบียร์แห้งเห็ดค้างแห้งสินเนาะ
อยากไปเลยแล้วหนู
ตาย
มันเยอะ
จ้าแต่สิตัดแน่เนาะ เอามือไอ้น่ะยืนมันแสบ
ฮิปโป พอดีแล้วบาทนี่เอาคำสุดท้ายอ่ะปากเลย ไป
เอามาเดียวไปด้วย
โอ้ย เห็นข้างว่าข้าก่อนนี่ตาย
สนับสนุน
ตายเมื่อ
ไอ้ทางเมื่อ
เบิดพอดีตำข้าวปุ้นมานี่ครับ หมูปลายังนี่
ถูก
เฮ้ยพอกันเด้อ
ปลาโลมา
มาอยู่ตรงตีนวะ คอยแกไปเด้อ
อืมเต็มเลยแบบนี้
ปลาลงมา
ใช้ปลาโลมา
คอยแกได้ก่อนคอยตุ่มนะ
อืม
คอยแกไปเลยหรอ อย่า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 แม่งมือใจผม
อันเด็ก
คอยแกไปเลยมันน่ะ
มีปลานะเนาะ
โอ้ไปเลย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  ไปคอยแกไปเลย
อาเตียมาป่าตัวนั้นคอยอามาเนี่ย
บ่มีปลาสอย
อามาตี
บอลในตอนแกไปเลย
โอ้หอยเอาถือมาถือมา
คอยแกไหม มันป่า
เจ้าคนนะ
ป่ามันโหดหน่อย ไปเลยไปเลย
เต็มเลยบาทนี่
มาเทียบอยู่นะ
มี
มีว่าปลาเทียบเด็ก
ของใส่
โอ้ยกะทิจับมันอยู่
เสื้อด้วยขาดเลย
ปลากระทง
บัวบัวถือ
โอ้นี่ได้ปลาของแท้
ปลายังปลากระเป๋า
ปลากระเป๋า ปลาของแท้
จับได้ว่าปลา
แก้ไหมกูทั้งสีเลย
ตัวนี้ก็มาอีก โอ้กินตาอุยซีอีกเนาะ
พายน้ำ
บ้า
เย็นเย็นเลย
หนาโดนหนาแดดยังที่ไม่กันถ่าย ตอนแต่งหนามาพ่อใหญ่ทายอยู่
อันนี้ดินน้ำหนาจนหนวด
เจ้าเห็นคักตายหูบตำหุงกี่เห็นคัก
ก็แตงเอาแต่ว่า
ไม่ใช่ทางเหือลุงสานี่บอก
นั่งลงนั่งลง
เออมือได้เกียกกันขาแกงดวงหนานี่เด้อ
มือนี่แหละ
เออโบเต้เหรอ เจ็ดบาทเลย
มันกูกินมาแล้ว ของมัน ตายแล้วเฮ็ดเพื่อแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้เห็นค่ะ แซ่บบอก
อ้ายบาทนี่ พูดดังเว้ย เรือเป็นเมียงเนาะ